หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมาย
สวัสดีครับผู้หมวด
สวัสดีครับ
จะเชิญนั่งก่อนนะครับ เอ่อจะรับชาหรือกาแฟดีครับ
ขอบคุณครับ แต่ว่าไม่เป็นไรดีกว่าครับ เดี๋ยวผมต้องไปธุระต่อ คุณยอดชายมีธุระอะไรก็ว่ามาได้เลยนะครับ
ก็เรื่องเดิมแหละครับ ที่ผมเคยขอผู้หมวดเอาไว้ ผมอยากจะเจอพยานด้วยตัวผมเอง
ผมคงช่วยคุณไม่ได้หรอกครับเรื่องนี้
ผมรู้ครับ แต่ผมก็อยากจะตอบแทนเขาบ้าง ทำไมจะไม่ได้เลยล่ะครับ มันเป็นความหวังดีของผมนะครับ
ถ้าอย่างนั้น ถ้าคุณอยากจะฝากอะไรให้พยาน ฝากผ่านทางผมก็ได้นะครับ
แต่ผมอยากจะให้กับมือเขาเองมากกว่า
ได้ครับ แต่ต่อเมื่อคดีสิ้นสุดแล้ว
ก็ได้ครับ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณนะครับ เชิญฮะ นึกว่าแน่นักใช่ไหม เดี๋ยวจะได้รู้ว่าใครแน่กว่าใคร
เฮ้ย นี่มันสอนอนี่หว่า ไอ้บวชบ้าเฮ้ย แล้วมันก็หลอกให้กูขับรถตามอยู่ตั้งนาน แล้วมันไม่คิดจะไปหายนางพยานนั้นบ้างเลยเหรอวะ
วันนี้ฉันเห็นความตั้งใจของพวกเราทุกคน ที่อยากจะพัฒนาวงของเราให้ดียิ่งขึ้นไป ฉันอยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆ แต่มีอยู่คนคนหนึ่ง ที่ต้องขอบคุณเขาเป็นอย่างยิ่งเลย ที่ทำให้พวกเราเนี่ยมีแรงฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เขาคนนั้นก็คือ ไม่ใช่เจ
ตายแล้วสายฟ้าเจ็บนมนะ
อืม
ไม่ใช่ละใครอ่ะ
สมหวังครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะจ๊ะ ฉันก็ดีใจนะจ๊ะที่ได้เห็นทุกคนนะร่วมมือกันทำเพื่อวงของเรา จะต้องเกินหน้าเกินตาตลอด
เอ้าก็ฉันภูมิใจแทนตัวน้องสมหวังนี่ เยี่ยมมากจ้ะน้องสมหวัง
เอาละเอาละเอาละ ฉันอยากจะเห็นทุกคนนะร่วมมือกันพัฒนาวงเราแบบนี้ตลอดไป ถือซะว่าวงของเราเนี่ยวงที่เราอยู่กันที่เนี่ยเป็นวงของพวกเราทุกคนเลย เพื่อความกินดีอยู่ดีของพวกเราตลอดไป
อ่ะประกาศประกาศเจ๊ขอประกาศบ้าง วันนี้เจ๊เห็นความตั้งใจของพวกเราทุกคน เจ๊ก็เลยจัดอาหารมาให้เต็มที่เลย เนื้อแกะผัดพริกไทยดำ เป็ดปักกิ่งราดซอส และขาหมูเยอรมัน ต้มยำกุ้งลอบสเตอร์ พูดมาทั้งหมดอะไม่มี
อ้าว นี่อีเจอพูดทำไมไม่มีฮะถ้าพูดนี้ลุกขึ้นมากระทืบนะนาวไม่ช่วยนะสิ
ใจเย็นๆ เจรอเล่นให้สนุกขำๆกัน
เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา เอาพวกเราลุย
เอาคุณไม่กินด้วยกันเหรอ
อืม เธอกินก่อนเถอะ ฉันอิ่มแล้ว
เอ้าแล้วคุณไปอิ่มอะไรมา
อิ่มใจ
ไปกินนู่นเลยนู่นนู่นตรงนู่น
เวทีนักร้องเสียงดีอยู่นี่ หางเครื่องก็เซ็กซี่เหลือเกินดนตรีฟังแล้วจะเพลิดเพลิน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 เหมือนอยู่บนสวรรค์ ทุกเพลงที่เตรียมจัดให้ รับรองได้ว่าโดนใจทุกท่าน เพลงสนุกเพลงเศร้าเพลงหวานหรือเพลงมันมันก็จัดกันเต็มที่ แฟนเพลงถ้าไม่อยากผิดหวังรีบไปขอคืนตังแล้วมาฟังทางนี้ เวทีนั้นมันแค่ซุปไก่ไม่ใช่ไม่ใช่เวทีซุปตานักร้องอย่างนั้นมันไม่มีราคาอยากดูซุปตาต้องมาเวทีนี้ ต้องมาเวทีนี้ ต้องมาเวทีนี้
โอ้โห สุดยอดมากเป็นท่าจบเพลงที่สุดยอดที่สุดพูดได้คำเดียว เยี่ยมยอดมากโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
พร้อมหรือยังโปรดิวเซอร์บอกสิพร้อมหรือยัง
โอ้โหพร้อมแล้วครับเฮีย
perfect มากพร้อมออกอัลบั้มเต็มแล้วที่พูดตรงๆนะไปลาออกจากวงลูกทุ่งกิ๊กก๊อกกระจอกงอกง่อยนั่นซะแล้วมาอยู่กับเฮียพรุ่งนี้ทำการแถลงข่าวเลยนุชจัดการนัดนักข่าวเลย พี อาร์ เต็มที่อะไรจ๊ะ
เฮียค่ะเฮียใจเย็นๆสิคะหนูขอเวลาไปตอบแทนบุญคุณที่วงอีกสักแป๊บหนึ่งไม่ได้หรอคะเฮียค่ะ
โธ่แม่คนดี ก็หนูดี น่ารัก ดูกตัญญูขนาดเนี้ยเฮียจะไม่ยอมหนูได้ไง ก็ได้ก็ได้ ก็อัดไปก่อนสักสองสามเพลงค่อยว่ากัน
เฮียตามใจหนูทุกอย่างเลย
อ๋ออ๋อโอ้ยอ๋ออ๋อ ไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้วเว้ยที่ รอไม่ได้แล้วที่อยากจะออกอัลบั้มเต็มให้กับน้องจอมขวัญเขาไม่ไหวแล้วไงไม่ไหวแล้ว